หรือไลน์ใครติดต่อมา เป็นคนที่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานใครอาจจะติดต่อไลน์มาจากต่างประเทศบอกว่าไปทำงานกับฉันไหมไปทำธุรกิจกับฉันไหมสนใจไหมธุรกิจร่วมหุ้นกันไหมอาจจะมีเกณฑ์และมีการขยับขยายและมีข่าวดีให้ทราบเร็วๆนี้หลังเดือนเมษาเป็นต้นไปจะได้ข่าวดีเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆขยายกิจการในเรื่องธุรกิจขนาดให้ใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาทเตรียมตัวเลยนะคะสถานการณ์โดยรวมบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีหรือได้รับโอกาสดีๆเข้ามา ถ้าคุณกำลังรอเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานคุณจะได้เข้าที่ทำงานดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์งานในธุรกิจการงานใหม่ๆเริ่มที่จะมองโลกในแง่ดี รับพลังบวกไปนะรับความเฮงไปรับความรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคไปสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ท่านท่านจะเป็นเศรษฐีไพ่สมปรารถนาหลังเมษายนนี้คุณจะประสบสมปรารถนามีเฮแน่นอนค่ะ การได้รับความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงตื่นเต้นเกิดขึ้นแบบวัยรุ่นจะเริ่มเตะปิ๊บดังมีหัวใจเป็นสีชมพูท่านที่ยังอายุน้อยอยู่หัวใจจะสีชมพูท่านที่มีอายุวัยกลางคนแล้วจะมีความชุ่มชื่นเป็นพิเศษท่านที่มีอายุมากขึ้นไปแล้วตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนเจ็ดสิบปีถือว่าอายุเยอะแล้วก็ถือว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแช่มชื่นแล้วจะพลิกผันไปในทางที่ดีดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ และจะมีความสุขในสิ่งที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้หลังเดือนเมษายนมีเกณฑ์เป็นอย่างมาก เป็นคนที่มีการกระทำที่ดีได้รับเงินทองมากมายเร็วๆนี้อาจจะได้สิบล้านร้อยล้านพันล้านก็เป็นไปได้เจ็ดสิบสองล้านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบางคนบอกว่าเป็นไปได้หรืออย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองมีความฝันที่เป็นจริงอยากได้สิ่งใดก็จะได้ให้มันหมดหนี้หมดสินกันไปเลยให้ได้รวยเป็นเศรษฐีได้บ้านได้รถซื้อรถใหม่ป้ายแดงรถเบนซ์มาจอดหน้าบ้านซื้อบ้านหลังใหญ่ๆคฤหาสน์พันล้านมีความปรารถนาที่จะทำเขาเรียกว่ามีเรื่องแต่งงานนะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบทำกิจกรรมกับแฟนเดี๋ยวจะได้แต่งงานเร็วเกินกำหนด คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อคุณอธิษฐานต่อดวงดาวอย่าลืมนะไปที่ดาดฟ้าถ้าบ้านใครเป็นตึกแถวที่ดาดฟ้าอธิษฐานจิตต่อดวงดาว ถ้าบ้านท่านใดเป็นแบบไม่มีดาดฟ้าก็ออกมายืนหน้าบ้านแล้วกัน อธิษฐานจิตคุณจะสมดังปรารถนา ไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาคุณจะสมปรารถนาเร็วๆนี้ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี